สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox Map Grow A Garden กันอีกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยว อี พี นี้จะมาทำการรีวิวกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งมาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ว่ามีอะไรบ้าง อาจจะมีพี่ๆเพื่อนๆหลายช่องอารีวิวไปแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะมา recap กันอีกทีหนึ่งแล้วก็จะมาปลูกผลไม้ใหม่แล้วก็ของใหม่ๆด้วยนะว่ามีอะไรกันมาบ้างนะทุกคนเนาะก่อนอื่นเลยก็คือเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะทุกคนเนาะก็ตรงเป็นเจ้าอ่าเจ้า seed เอ็น พี ซี ตรงนี้ที่เขาขาย seed ประจำนะตรงนี้เขาจะมี seed ใหม่มาเพิ่มอีกหนึ่ง seed นะทุกคนเนาะก็ที่เลื่อนๆดูตรงนี้ก็เดี๋ยวจะมีอันสุดท้ายสุดนี่จากนี้เลย Giant Pinecone seed นะทุกคนเนาะอันนี้นะมีหนึ่งมาเพิ่มมาหนึ่งอันต่อจาก Burning Bud ก็ราคาประมาณ เก้าร้อยยี่สิบเก้า Robux ตอนนี้ณตอนนี้ที่พี่อัดคลิปก็คือยังไม่มีออกมาสู่ตลาดยังไม่มีออกมาขายเลยรอประมาณสองวันแล้วก็ไม่มีเลยเดี๋ยวเราจะซื้อเข้าไปเลยหนึ่งอันดีกว่านะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะเอาอันเนี้ยมาปลูกกันด้วยนะมาซื้อไปก่อนหนึ่งอันอัปเดตแรกก็คืออันนี้จากนั้นก็มีอันที่เพิ่มมาอีกก็คือตรงกลางเนี่ยทุกคนแล้วก็เป็นกิจกรรม Prehistoric Quest นี่ทุกคนแบบนี้เลย Prehistoric Event ตรงนี้นะกิจกรรมไดโนเสาร์ part สองตรงนี้ก็อ่าเป็น quest เหมือนเดิมนะทุกคน quest อย่างนี้อย่างนี้อ่าทำได้เหมือนเดิมเขายืดระยะเวลากิจกรรมแต่ที่เพิ่มมาก็คือตรงนี้จะมี bonus quest ด้วยนะทุกคนถ้าทำเสร็จแล้วก็สามารถทำตรงนี้ทำได้เรื่อยๆนะทุกคนนะถ้าทำตรงนี้แล้วแบบทำตรงนี้เสร็จไปแล้วแล้วหรือ skip ไปแล้วตรงนี้ก็ยังทำต่อรีไปเรื่อยๆนะจะทำให้หลอดอันนี้เต็มไวนะทุกคนใครได้อยากได้ seed ที่สอง seed ที่สาม seed ที่สี่ก็ทำตรงนี้เพิ่มได้นะทุกคนซึ่งจะทำให้เขาได้ไวขึ้นแล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งอย่างก็คือตรงนี้อ่ามีมาเพิ่มน้องๆจะสังเกตกันว่าใน shop จะมีอ่า shop สัตว์เลี้ยงใหม่มาเพิ่มแพ็คนี้เป็นแพ็คเก่านะทุกคนแพ็คนี้เป็นแพ็คใหม่เป็นแพ็คไดโนเสาร์เซตใหม่นะทุกคนเป็นไข่แล้วก็มาพร้อมกับอัปเดตนี้ก็คือที่ว่าเป็นเขาเพิ่ม mutation ขึ้นมาที่หลายๆช่องได้ spoil ไปนะทุกคนเนาะก็มีไดโนเสาร์ตอนนี้มี mutation และมีสามารถมี rainbow ด้วยนะทุกคนเนาะอันเก่าก็ยังอยู่นะทุกคนนะอ่าสามสี่อันอ่าสามอันแรกอันนี้แล้วสามอันหลังก็จะมีมาเพิ่มด้วยนะตอนนี้เราก็สามารถ craft ไข่ไอไดโนเสาร์อันนี้ได้แล้วอันเพราะว่าที่เขามาให้ craft ก็คือมันใช้เป็นวัตถุดิบในการ craft ไข่ระดับที่ที่มาใหม่นะทุกคนเป็นระดับ primal นะทุกคนตอนนี้ก็จะมีเป็นพาราซอนตรงนี้เป็นอีโกโนดอนเป็นแพ็คคิเป็นดิโลแล้วก็เป็นอ่าแองเคโรสุดท้ายนี่คือเป็นสไปโนนะทุกคนเห็นเขาว่าโหดมากส่วนตัวพี่ก็ยังไม่ได้มาเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็มาจนถึงอีกฝั่งนี้นะก็เจ้า raptor ตรงนี้จากที่เป็น raptor ยืนเฉยๆตรงนี้ก็อ่าไอ้นี่แหละเป็น Raptor Upgrade Machine แล้วทุกคนเราเอาผลไม้ที่เป็นผลไม้เกี่ยวกับผลไม้อ่าช่วง Prehistoric Event ซึ่ง Event ไดโนเสาร์ด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นที่ได้จากอ่าแพ็คพวกนี้เอ่ยหรือว่าพวก Bone Blossom เอ่ยก็เอามาให้เขากินนะอัปเกรดไปเรื่อยๆก็จะเป็นแบบนี้แหละอันนี้เป็นขั้นสุดท้ายแล้วนะพี่ทำไปหลังไมค์และไวมากนะทุกคนประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงก็เสร็จแล้วซึ่งเป็นการอัปเกรดก็ถ้าเกิดอัปเกรดมันมีห้าขั้นนะทุกคนขั้นที่หนึ่งก็จะ unlock ไข่อันใหม่นะให้ในใน ดี เอ็น เอ ที่เราเอามามาทำ craft ก็จะได้มีโอกาสได้ไข่อันใหม่ออกมาด้วย อันที่สองเลเวลสองก็ลดเวลาลงจากหนึ่งชั่วโมงเหลือสี่สิบนะทุกคนถ้าจำไม่ผิดเนาะอันที่สามก็เพิ่มไข่ออกมาสามารถได้ไข่เยอะขึ้นจากที่ได้หนึ่งก็อาจจะเป็นสองอะไรอย่างนี้นะทุกคนอันที่สามก็ปลดล็อก craft craft ก็คือ craft ไข่ไอ้ฝั่งนู้นที่พี่ให้ดูตรงนู้นนะที่มันมีไข่ใหม่มาให้ craft นะเราสามารถ craft พอถึงเลเวลสี่พอพี่มันตันแล้วไงมันก็เลย craft ได้นะทุกคนอันสุดท้ายนี่คือ peak มากเลยนะก็จากหนึ่งชั่วโมงลดลงมาเหลือสี่สิบนาทีอันสุดท้ายนี่คือลดเหลือยี่สิบสี่นาทีเองนะทุกคนนะมาเดี๋ยวเราจะลองทำให้ดูกันเลยดีกว่าไม่ยากนะทุกคนจริงๆแล้วก็คืออย่างที่บอกก็คืออ่ะถ้าเกิดเรามีผลไม้เก็บผลไม้แบบจากอีเวนต์เนี้ยอย่างเช่นไอ้พวกนี้ก็นะทุกคนมันเก็บได้เรื่อยๆไอ้นี่มันอาจจะเก็บครั้งเดียวถ้าเราสุ่มได้พวกเห็ดหรือพวกอันนี้นะเราปลูกสักหลายๆต้นหน่อยก็เก็บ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 แป๊บเดียวก็เต็มแล้วไม่ไม่เยอะไม่เยอะแล้วก็มากดตรงนี้เลยนะอันแรกขั้นแรกจะเป็นระดับสี่สิบขั้นที่สอง หกสิบต่อไปก็เยอะไปเรื่อยๆอย่างนี้ประมาณนี้นะทุกคนส่วนอันนี้ก็คืออย่างที่บอกก็คือเหมือนเดิมนะทุกคนแต่ที่เพิ่มมาก็คือเราจะได้โบนัสไข่และจะมีโอกาสได้ไข่ใหม่ออกมาด้วยก่อนอื่นเดี๋ยวเราขออนุญาตเอาตัวที่เราไม่ได้ใช้ใส่ไปดีกว่าตัวนี้ดีกว่าเนาะอ่าแมวน้ำแมวน้ำแมวน้ำนี่เราไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วทุกคนเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้นะอ่ะใส่ไปเลย เห็นปะยี่สิบนาทีเองทุกคนแป๊บเดียวยี่สิบนาทีเองจากหนึ่งชั่วโมงนะ ไวมากส่วนอันนี้เราก็เลือก craft กันได้ตามใจทุกคนใครอยากจะเอากล่องสุ่มมาสุ่มเพื่อสุ่มหาผลไม้อ่า fossilized แพ็คเก่าจากสัปดาห์ที่แล้วก็ได้แล้วนี่เขาเพิ่มมาจาก craft ได้หนึ่งอันนี่ craft เป็นสองแล้วทุกคนเขาเพิ่มมาให้นะทุกคนนะเห็นปะได้ craft ทีละสองละแล้วก็อันนี้ก็หรือว่าจะ craft อันนี้ก็ได้ส่วนตัวพี่ก็เอ่อไข่ก็อยากได้นะทุกคนแต่พี่ยังจะได้นี่มากกว่านะทุกคนแพ็คนะตอนนี้เรามีแพ็คอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เดี๋ยวเราจะมีคลิปสุ่มกาชาอีกสักหนึ่งคลิปแต่อาจจะเป็นคลิปหน้านะทุกคนเนาะตอนนี้เราก็เลยจะพยายาม craft ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อ make sure ว่าเราจะได้ <laughs> มาเดี๋ยวขออนุญาตทำไอ้เจ้านี่ไปสักนิดเพราะว่าตอนนี้เราไข่เราเหลือประมาณสามฟองอ่ะนี่นี่ใส่ไปเลยเรียบร้อยโอเคอันนี้เป็นอันที่สองนะทุกคนนะตรงนี้เปลี่ยนไปนะเป็น part สองที่ปรับมาอัปเดตถัดไปก็เดี๋ยวเราจะไล่จากทางไหนดีอ่าไล่จากทางทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่าอ่าทางนี้ค่อนข้างจะง่ายนิดนึงนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ค่อย detail ไม่ค่อยเยอะอ่าตรงนี้ที่เพิ่มมาอย่างอื่นยังเหมือนเดิมทุกคนแต่ที่เพิ่มเพิ่มมาก็จะมีอันนี้อ่ะ small toy คือเป็นของเล่นของสัตว์เราเอาไปเอาไปให้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะลองใช้ให้ดูนะแต่ใช้คล้ายๆกันนะสองอันนี้นะอันนี้เราจะเพิ่ม ability ของสัตว์เห็นเขาว่ากันว่านะคุณพี่ก็ยังไม่เคยลองว่าถ้าเราเอาไปให้สัตว์เราใช้หรือใช้ให้สัตว์เราถือหรือให้สัตว์เรากินอย่างเงี้ยจะเพิ่ม ability ของสัตว์เรา สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นอ่าสมมุติไอ้เจ้าตัวนี้อ่าไหนตัวตัวตัวไหนดีเอาคาปิบาร่าดีกว่าคาปิบาร่าตัวเนี้ยมันเขาเรียกอะไรมันเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ห้าจุดหก อี เอ็กซ์ พี ต่อวินาทีนะก็เพิ่มบวกไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนก็จะให้เร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะทุกคนนะประมาณนี้นะหรือว่าเป็นพวกเอ่ออ่าพวกผึ้งดิสโก้พวกอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เขาเร็วขึ้นแล้วก็อ่าส่วน อี เอ็กซ์ พี ก็ง่ายๆก็ใช้เหมือนกันนะทุกคนเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เป็นเวลา หนึ่งพัน กว่าวิ นะถ้าจำไม่ผิดประมาณ หนึ่งพัน กว่าวินะพี่เหมือนพี่จะเคยลองใช้แล้วแหละแต่ว่ายังไม่ได้อัดคลิปมาให้ดูนะส่วนอันนี้ก็มี seed ใหม่มาทุกคนเดี๋ยวพี่ขออนุญาต skip อันนี้ไปก่อนนะน้องๆจะให้ได้เห็นนะพี่ทำการ craft ไอ้นี่มาอยู่นะนี่นี่นี่หนึ่งใน seed ใหม่ทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอามาปลูกให้น้องๆดูกันด้วยก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า seed เก่าๆก็ยังอยู่ที่มีมาก็คือ seed ใหม่ตัวนี้อาจจะไม่ได้ปลูกให้ดูทุกอันเพราะว่าอ่ายังไงล่ะพี่ก็ทำค่อยๆ craft ไปเรื่อยๆนะทุกคนผมจะเริ่มทำเหมือนกันอันแรกจะเป็น horsetail ก็คือเป็นอ่าต้นหางม้าอันนี้เก็บครั้งเดียวลองทำมาแล้วแล้วครั้งเดียวก็ง่ายๆก็ใช้ stone bite ที่ได้มาจากไอ้กล่องแพ็คฟรีอันนี้แหละเนี่ยแล้วก็เอามาทำการ craft กับต้นไผ่หนึ่งต้นแล้วก็ข้าวโพดหนึ่งอันแล้วเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน shekel อันที่สองก็ใช้ไอ้ต้นหางม้านี่แหละจากที่เรา craft มันเอาไปปลูกแล้วเราเอาต้นมันมาแล้วก็บวกกับ berry seed สามอันแล้วก็บวกกับเงินก็ได้อันที่สองเนาะ อันที่สามก็ทำคล้ายๆกันนะทุกคนนะใช้ seed ของแคคตัสแล้วก็ฟักทองหนึ่งลูกแล้วก็หางม้าเราต้อง craft หางม้าประมาณสักสองอันนะทุกคนถึงจะพออันสุดท้ายค่อนข้างจะง่ายนิดนึงเพราะว่าอันสุดท้ายนี้ไม่เกี่ยวกับอะไรเลยนะทุกคนค่อนข้างจะดีด้วยนะเห็นคนทำหลายช่องอันนี้จะเป็นของเก่าเนาะก็ถ้าเรามีลิลลี่อ่า amber lily ก็เอามาทำได้เลยนะก็พวกแพ็คกับไข่ไดโนเสาร์นะเดี๋ยวเราลองทำให้ดูแล้วก็ได้อ่านี่ amber lily อ่าของเรามีอยู่หรือเปล่าอ่ามีอยู่อาใส่ไปเราไม่ได้ใช้นะลิลลี่เนี่ยทุกคนใส่ไปเลยอ่านี่ไงก็เดี๋ยวเราจะเอาไข่ไปด้วยอ่า egg egg เราจะยังเหลืออีกสองฟองโอเคไม่ค่อยได้ทำนะก็เลยยังเหลือไม่ค่อยเยอะช่วงนี้เพราะเอาไข่ไปทำแพ็คหมดไงก็นี่ไงแพ็คอันนี้อันนี้เอาใส่ไปปุ๊บ craft ไปเลยเห็นปะก็จะประมาณรอประมาณสี่สิบห้านาทีก็ได้แล้วไม่ต้องรีบทุกคนหา craft ได้ง่ายๆรู้สึกว่าจะราคาโหดมากดูนะอันนี้นะอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็มีมาเพิ่มเหมือนกันนะทุกคนร้านเกียร์นี่ร้านเกียร์ก็จะมีมาเพิ่มสามชนิดอ่าสองชนิดก็จะคืออันนี้เป็น medium toy เป็นมีประสิทธิภาพคล้ายๆกับอันนั้นสองอย่างนี้จะบวกขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากสิบเป็นยี่สิบเพราะเป็นเป็นระดับกลางไม่ใช่ระดับเล็กอันนี้เป็นเพิ่ม ability แล้วอันนี้เป็นเพิ่ม เอ็กซ์ พี นะทุกคนนะมาเดี๋ยวเราขอไล่ซื้อนี้นิดนึง แล้วก็อันนี้สำหรับคนที่มีเงินหน่อยนะรอซื้อหรือว่าอ่ารอใช้ Robux ก็ได้ใช้หนึ่งครั้งจะให้เพิ่มเลเวลสัตว์เราหนึ่งเลเวลไปเลยทุกคนเนาะน้อยหรือมากก็ได้หนึ่งเลเวลอันนี้เดี๋ยวพี่จะลองซื้อว่าเขาใช้อะไรยังไงนะอ่านี่มากดมาก่อน นี่เลยอ่าเป็นอย่างนี้เลยนะหน้าตาเป็นอย่างนี้เป็นการเพิ่มเลเวลแบบไม่สนว่าจะ อี เอ็กซ์ พี เท่าไหร่เก้าสิบเก้าไปร้อยหนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสามก็ได้เลยหนึ่งเลเวลเลยไม่สนเลยนะทุกคนไปแล้วก็อันนี้ก็คือไข่หน้าตาไข่ตรงนี้ shop ตรงนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วเพราะว่าเขามีเครื่องอันนี้มาเพิ่มเราสามารถกดเข้ามาซื้อแล้วมาดูในสต็อกเลยว่ามีอะไรขายบ้างได้เหมือนเกียร์เลยนะทุกคนนะนี่ลองลองซื้อมาก่อนอ่ะประมาณนี้ง่ายดีนะทุกคนที่ peak ที่สุดเลยก็คืออันนี้เป็น mutation เพราะว่าอันนี้เป็น mutation นี้เขาจะมีมาเพิ่มสัตว์ของเราจะมี mutation และเป็นตัวของตัวเองนะก็จะมี rainbow shiny invert windy แล้วแต่สถานะว่าเราจะความยากง่ายว่าเราจะได้อะไรในส่วนนี้เดี๋ยวพี่จะลองทำให้ดูสักหนึ่งอันนะทุกคนนะพวกนี้คาปิบาร่าของพี่เลยว่าห้าสิบแล้ว ส่วนตัวของเขานี่ยังไม่มีพี่ลองทำหลังไมค์มาแล้วนะทุกคนแล้วก็อันนี้เป็น shiny เดี๋ยวจะลองให้ดูได้ shiny ซ้ำสองตัวเลยนะอ่า shiny ปกติแล้วของเขาจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ในระยะของเขาก็คือตัวเขาขนาดไหนก็เพิ่มระยะประมาณประมาณนี้นะทุกคนเนาะก็เขาจะเพิ่มประมาณ อี เอ็กซ์ พี สามจุ อ่าเจ็ดสิบสอง ต่อวินาทีนะ แล้วถ้าเกิดเป็น shiny ปุ๊บเขาก็จะบวก อี เอ็กซ์ พี ขึ้นไปอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากตรงเนี้ยบวกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อวินาทีเหมือนกัน มันทำให้ passive ของเขาเก่งขึ้นนั่นเอง มาเดี๋ยวเรามาลองทำกันดีกว่าให้เห็นภาพแล้วทุกคนสักหนึ่งตัวไอ้เจ้าตัวนี้มันถึงพอดีเนี่ยพี่ก็เลยตุนเอาไว้ให้น้องๆดู อ่า ตอนนี้เขาจะเขาจะใช้เลเวลห้าสิบก็คือเราถือไว้แล้วเราก็กดใส่ไปเลย นี่เขาจะถามเราว่าแน่ใจหรือเปล่าเรากดใส่แล้วห้าร้อยล้านนะทุกคน แต่แล้วเราจะ skip ให้น้องๆดูกันดีกว่าเพราะว่าง่ายต่อการไม่ต้องมารอนะมากด นี่เรามาดูกันซิว่าเราจะได้ตัวยากง่ายขนาดไหนนะเออปั๊บ เอ๊ะ invert ตัวนี้ไม่ค่อยดี ส่วนตัวแล้ว invert ไม่ค่อยดีไปเดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้องๆดูกันดีกว่า คือ invert มันง่ายสำหรับการปั๊มเลเวลนั่นเองนะทุกคน แต่ว่ามันอ่ามันไม่ค่อยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะเหมือนกับ shiny นี่แหละ เพราะว่า shiny เขาจะบวกอ่ายี่อ่าบวกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่ invert เขาจะบวกเยอะกว่าอ่าเดี๋ยวเราจะปล่อยลงมาให้ดูอันนี้นี่นี่อ่า invert เขาจะบวกอยู่เหมือนกันเลยนะทุกคนเหมือนกันเลย แต่ว่าเขาจะบวกเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองก็จะหลักๆก็จะคล้ายกันหมดทุกทุกอย่าง แต่สังเกตดู อี เอ็กซ์ พี เขาขึ้นเห็นปะขึ้นทุกวินาทีเขาจะขึ้นเร็วมากทุกคนเห็นปะปุ๊บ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 เห็นว่าอันนี้จะเป็นอย่างนี้นะ ส่วนอันไหนเหมาะกับตัวอะไรน้องๆก็ลองไปดูอาจจะไม่ได้รีวิวให้ครบทุกอย่างอ่าแต่ลองลองหากันใช้ดูแล้วทุกคนว่าอันไหนดีเหมาะกับตัวไหนก็ก็จะดีนะ ส่วนพี่ส่วนตัวพี่แนะนำเลยนะทุกคนนะถ้าเกิดอยากอ่าอย่างเช่นตัวพวกตัวที่มีขนาดแล้วจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างเช่นคาปิบาร่าถ้าตัวใหญ่ยิ่งดีนะแนะนำให้เอาเป็น mega นะเพราะว่า mega เขาจะเพิ่มไซส์ของเขาให้ใหญ่ขึ้นเอาประมาณนี้จะดีกว่าไปหลักๆก็คือประมาณนี้อัปเดตที่อัปเดตมาเราตอนนี้จะณช่วง part สองนะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองปลูกผลไม้กันดีกว่า ผลไม้กับดอกไม้ที่เราซื้อมาสอง seed แล้วครับมันเอ้ยซื้อมาหนึ่ง seed แล้วครับมาหนึ่งมาที่บ้านกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเรามาเตรียมพร้อมกันนิดนึง อ่าอ้อลืมไปหนึ่งอย่างก็คือเดี๋ยวเราจะทำอันนี้ก่อนทุกคน เดี๋ยวจะทำอ่าอันนี้ให้น้องๆดูก่อนดีกว่าเนาะอ่า treat อันนี้อันนี้นี่ treat อ่านี่ไงนี่ไง small treat medium treat เอ็กซ์ พี อะไรต่อมีอะไร แล้วก็ toy toy เอาเอาเอา toy ดีกว่าทุกคนอันนี้นี่นี่นี่ toy ดีกว่า toy ดีกว่าอ่าเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าไอ้ toy เนี่ยมันจะเพิ่ม ability เดี๋ยวเราจะทำผลใหญ่ด้วยไง เราจะเอาให้น้องแมวมูลเรามากินนะก็เดี๋ยวดูกันซิว่าจะยังไงนี่ไข่ตัวนี้ก็มีด้วยนะนี่เดี๋ยวจะเปิดไข่ให้น้องๆดูกันด้วยดีกว่า ก่อนที่เราจะไปทำอะไรกันเดี๋ยวขอเปิดอนุญาตเปิดไข่สักนิดหนึ่งดีกว่าไหมทุกคน อันนี้เป็นไข่ใหม่เราได้มาจาก quest กิจกรรมทำคงทำ quest นู่นนี่นั่นเราก็ได้มานะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไอ้พวกนี้ออกไปก่อนหนึ่งสองสามอ่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ไอ้เจ้าตัวนี้ไปไอ้พวกนี้มันยังไม่ถึงเลเวลที่มันกำหนดก็เลยเอาไปทำเป็น mutation ไม่ได้ต้องต้องให้เลเวลสักห้าสิบอ่ะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราเอามาเปิดก่อนดีกว่าอ่าเผื่อเราจะได้เลเวลสูงๆอ่ะขอเป็นเปิดใบแรกไปก่อนดีกว่าทุกคนนี่ ได้ตัวอะไรเอ่ยได้ตัวอะไรเอ่ย อืมอีโกนาดอนไม่แย่นะเลเวลสี่สิบห้าทุกคนถือว่าเลเวลเยอะเอาเรื่องนะอ่าเดี๋ยวเราเอาตัวไหนมาใส่ดีเดี๋ยวเดี๋ยวถือก่อนอู้เจ็ดกิโลกว่าเลยนะทุกคนไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่เอาพวกนี้เอาไปก่อนอันนี้ยังไม่จำเป็นเท่าไหร่เอาไปก่อนอ่า เดี๋ยวเราเอาอันนี้เก็บไว้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราเอามาเรียงไว้ตัวนี้ตัวนี้อ่าตัวได้มาหนึ่งตัวนะเดี๋ยวเราจะเอาเปิดอีกเปิดทั้งหมดเจ็ดตัวเลย นี่เปิดด้วย โอ้โห ได้ spoil มาแล้วหนึ่งนี่ เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อุ้ย ถือว่าไม่ซ้ำนะทุกคน ถือว่าไม่ซ้ำได้แพ็คคิมาหนึ่งตัว เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ตัวใหญ่มาก ปุ๊บ เฮ้ย พาราซอเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน เฮ้ย อ้าว อ๋อ พาราซอจริงด้วย อ่า อู้ น้ำหนักดี น้ำหนักดี ตัวใหญ่ ได้สามตัวไม่ซ้ำเลยนะทุกคน มาเปิดอีกหนึ่งตัว อันนี้อาจจะซ้ำก็ได้นะ อ่า ซ้ำจริงๆด้วยทุกคน อีโกโนดอน เอ๊ะ เขาบอกว่าน้ำหนักแค่สี่กิโลแล้วทำไมมันว่าตัวใหญ่จังอะ อันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้แฮะ เปิดอีก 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 เอ้า มันจะซ้ำอีกแล้วนะทุกคน เออ พาราซอ ปล่อยไปก่อน ถ้าซ้ำเราก็ปล่อยไป เราไม่ต้องใส่ใส่ดาวเท่าไหร่ นี่ เสิร์ฟทีเดียวสองอันเลย เดี๋ยวมันจะเสียเวลา อ่า อีกัวโนดอนอีกแล้ว โอ้ยทำไมเราได้ซ้ำ โอ้โห ซ้ำตลอดเลยทุกคน <laughs> เออ ก็เป็นว่าเกลือนะทุกคนนะ ของฟรียังว่าเลยคิดอะไรมากแล้ว มาเดี๋ยวเรามาลองอันนี้ดีกว่า เก็บไปพวกนี้ออกมาให้หมดเลย นี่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  แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไข่มาใส่ก่อน เดี๋ยวเราลืม เดี๋ยวลืม เดี๋ยวลืม เอา ไผ่หม้อมีสองฟองอะทุกคน อ่าอันนี้ขออนุญาตวางไว้นิดนึงก่อน เดี๋ยวจะลืมซะ เอาเก็บไว้ใส่ไอ้นี่ไง เอาเก็บไว้ใส่ อ่าเขาเรียกอะไร อ่า เครื่องย่อย เอาเอา ดี เอ็น เอ อ่า ประมาณนี้พอ โอเค มาเดี๋ยวเรามาลองใช้ไอ้เจ้าพวกนี้ให้น้องๆดูกันดีกว่าทุกคน ไอ้เจ้าก่อนที่เราจะไปทำผลใหญ่นะ ขอใช้ไอ้ small toy นิดนึง ขอเอา moon cat มาก่อน นี่ moon cat moon cat นี่ เรามีสี่ตัวเท่านั้นแล้วเราก็ไม่ได้เพิ่มเลยนะ หลังจากกิจกรรมที่แล้วก็ไม่เคยได้เพิ่มเลย เอาแค่นี้แหละ สี่ตัว อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ใช้ได้อยู่นะ สี่ตัว แล้วก็ที่เหลือก็เอาใส่ไปเนี่ยให้มันเต็มๆไปนี่แหละ จริงๆแล้วเราก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองเอาไอ้นี่ให้เขากิน นี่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 อ่า ทอย นี่ไง อ่า นี่ ปรากฏที่ตัวเขาเลยนะ ถือไว้นะ กดที่ตัวเขาปุ๊บ ฟีด อ่า เห็นปะ เดี๋ยวจะมีตัวบอก นี่ เห็นปะ เขาจะทำมีสถานะเพิ่ม เห็นปะ นี่ทำให้เก่งขึ้นนะ ได้ยัง ครบสองตัวยัง อ่า สองตัวละ ที่เหลือจอร์ดี้กับกิกิ ตัวไหนตัวไหน กิกิ อ่า ตัวนี้ได้ ได้ไปหนึ่ง อ่า โอเค โจดี้กับกิกิ ชัวดี้ปะ อ่า ตัวนี้ อ่า feed ปะ โอเค ประมาณนี้นะทุกคน ก็ประมาณสักสามตัวพอ อ่า เราใช้แค่นี้ เดี๋ยวเรามาลองดู อ่า ตัวนี้สามตัวแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาปลูกไอ้นี่กันดีกว่า เดี๋ยวเรามาวางสปริงเกอร์ แล้วก็เดี๋ยวเราจะปลูกกันเลยดีกว่า สปริงเกอร์ เอารอบเดียวพอทุกคนไม่ได้ทำเยอะนะ เพราะว่าใหญ่ก็ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ เดี๋ยวค่อยมาทำหลังใหม่เอาทีหลังนะ เอาเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าแมวเขาจะมานอนให้เราหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะ ขออนุญาตปักตรงนี้นิดนึง แล้วก็เอา basic ไปสักสองอันอะโอเคสองอัน แล้วก็ seed seed ก็จะเป็นอ่า grain อันนี้ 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 โอ้อ๋อพี่ทำมาสองสามสองสามอันเลยนี่นาลืมไป อ่าไม่เป็นไร grain แล้วก็ pine cone pine cone อันนี้ปะ อ่าอันนี้ giant pine cone อันนี้อันนี้ อ่าโอเค ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเรารดน้ำรอไปก่อนนิดนึง เพราะว่าแมวยังไม่มานอนทุกคน จริงๆแล้วไม่ต้องรดน้ำก็ได้นะ เดี๋ยวพอไปเราไปโกออมันก็ได้อยู่แล้วแหละ แต่แมวเขาจะนอนไวด้วยนะทุกคนสังเกตไหมเห็นปะ จะนอนไวอยู่นะป้านี่นี่จากหนึ่งนาทีกว่าก็จะเหลือห้าสิบวิ นอนปุ๊บก็จะเหลือห้าสิบวิเลย เห็นปะเขาจะทำให้ ability เขาไวขึ้นนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้เลยไม่ได้ยากเลยนะ เห็นปะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลดลงไปนะ ก็ค่อนข้างดีนะ ส่วนตัวก็คิดว่าดีนะอ่าเดี๋ยวเรามาลองดูสักนิดนึง อ่า นี่ไงโตแล้วโตแล้วไอ้ต้นนี้โตแล้วตัวนี้ยังไม่โตเท่าไหร่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์เอง ระหว่างนี้ก็อู้ตูใหญ่ซะด้วยสิทุกคนป๊าดทุโถโอ้ยเอาเรื่องอยู่นะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราขอขยับหน่อยดีไหม เดี๋ยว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  โทเวลโทเวลเออขยับนิดนึงขยับนิดนึงเดี๋ยวมันคือมันใหญ่ไงไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ ระหว่างนี้ก็รดน้ำรอไปก่อนเรื่อยๆเราจะไปดูกันซิว่าถ้าเกิดเขามานอนอย่างเงี้ยเราจะได้ผลใหญ่มากน้อยขนาดไหนนะทุกคนเอาละตัวแรกนอนไปแล้ว ตัวหลอกที่เอาเอาเอ้ยรู้สึกว่าจะไม่ค่อยตรงเลยแฮะไม่ค่อยทำการทำงานเลยแต่ขออนุญาตเก็บอันนี้ไปด้วยดีกว่า อ่านี่เพราะเดี๋ยวเราโกโอเดี๋ยวน้องก็โตอยู่ดีนะอ่า อ่าเดี๋ยวเราต้องรอรอบใหม่นะทุกคนเพราะว่ามันไม่มา ระหว่างนี้โอ้โหต้นใหญ่มากไอ้ห่าต้นนี้ใหญ่มาก เอ้ มานอนทางนี้เหรอลูกขอดูนิดนึง กี่วิเอ้ยมันเร็วอยู่นะเนี่ยทุกคนถือว่าเร็วมากเลยนะ เนี่ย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 ไล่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 กันเลยทีเดียวเชียวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะมีเลเวลห้าสิบป่ะอ๋อ อ๋อเวลเก้าเวลแปดโอ้ไม่ถึงเลย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปเรื่อยๆ เราจะดูกันว่าขนาดจะขนาดไหนนะเห็นเขาว่าไอ้ต้นนี้โหดมากนะทุกคนนะแกนอ่าวอลเคเนียเนี่ยแต่เราก็ไม่ค่อยยังไม่รู้นะยังไม่ได้ปลูก มานอนนี่มานอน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  ตรงกลางเฮ้ยหรือว่ามันนอนไปแล้ว เฮ้ยนอนได้อยู่ เอาตรงนี้เลย ไป โกออ ปั๊บ เรียบร้อย ไม่รู้ไอ้ต้นที่สองได้หรือเปล่าไม่รู้โอ้โห ไอ้นั้นใหญ่ไอ้นั้นใหญ่แต่อันนี้ไม่ใหญ่ทุกคนอันนี้ไม่ใหญ่ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว พี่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 ใหญ่ไปหรือเปล่าพี่ <laughs> ไออันที่ลากมาดันใหญ่อะทุกคนเอ้ยเดี๋ยวอันนี้ล่ะ เดี๋ยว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 ขอหมุนก่อนเฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนไปดูด้านนอกสิ ดูนิดหนึ่งดูนิดหนึ่ง เฮ้ยไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ อืมไหนขอดูดิไหนขอดูก่อน magnifying glass มาดูก่อนดิเอออันนี้อันนี้อันนี้นี่อ่า ขอดูนิดนึงราคาสามล้านไม่ใหญ่นะทุกคนอันนี้ไม่ใหญ่เล็กหมดเลยนะ ถือว่าสังเกตได้จากต้นของเขานะจะไม่ค่อยใหญ่อ่าแต่ว่าอันนี้ใหญ่อยู่ไอ้ต้นไอ้ต้นนี้ไอ้ต้นนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ติดโกด้วยนะเดี๋ยวขออนุญาตย้ายเข้าไปนิดนึงโอ้โหแล้วประเด็นคือไม่มีที่จะย้ายแล้วว่ะทุกคนเออว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเราจะทำต้นเดียวดีกว่าตอนนี้นะเดี๋ยวขออีกหนึ่งสักหนึ่งรอบดีกว่าถ้าแมวมานอนนะถ้าแมวไม่นอนก็เดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลังนะทุกคน นอนย่างนอนย่างแมวยังไม่นอนน้องๆมันคือมันนอนแต่มันนอนไม่ตรงมันเรื่องของเรื่องมันไม่ตรงไงเก็บไว้พวกนี้ไปก่อน อ่ะได้สักหนึ่งหนึ่งรอบนะเอ้ย ไปเก็บอะไรวะตะกี้นี่ อ๋อ น่าจะไปเก็บไอ้นี่แหละ อ่าเขาเรียกอะไรเบอร์รี่ นี่ยังอยู่ยังอยู่ เดี๋ยวพี่จะลองให้ดูสักหนึ่งรอบ ขอให้มันมานอนตรงนี้ดีกว่า ถ้าได้สักสองตัวก็จะยังดีนะทุกคนนะ เพราะว่าถ้าหนึ่งตัวบางทีมันก็ไม่ค่อยไม่ไม่เท่าไหร่นะ แต่ไอ้ลูกนี้ใหญ่มากเลยทุกคน ส่วนตัวนี้คิดว่าดีเลยนะ เดี๋ยวเราจะลองเก็บไปด้วยดีไหม อืม สปริงเกอร์ สปริงเกอร์ เอาเลยหน่อย เอาหน่อย สปริงเกอร์ ใส่วาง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  อ่ะ แล้วก็ godly ไป อืม อ่ะ advance advance อ่ะ แล้วก็ harvest ไว้เลย อ่ะ เอานี้ไว้ด้วยดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองดูราคากันนะทุกคน ว่าจะยังไงนะ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไป มาพอดีเลย ไปไปไปพอดีพอดีพอดีโอ้สองตัวนอนพอดีเลยทุกคน เมื่อกี้นี้ นั่นไง โอ้โห เรียบร้อยทุกคน ถือว่าค่อนข้างใหญ่กันเลยทีเดียวเชียว นั่นไง โอ้โห ดูสิ โอ้ อันนี้ใช้ได้ทุกคนใหญ่มาก <laughs> โอ้โห ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก ได้ผลลัพธ์เป็นที่น่าพึงพอใจนะทุกคน รอบที่สองนี่คืออลังการมากเลยทุกคนเอ้ย เห็นไง เห็นไหมเฮ้ย อันนี้ออกมาใหญ่กว่าเดิมอีกนะ นี่นี่นี่ใหญ่กว่าเดิมอีก เพราะว่ามีแมวมานอนสองตัว เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะ ก็ไปเดี๋ยวเราไปลองขายกันดีกว่านะทุกคนว่าเขาจะมีราคาเท่าไหร่ตะกี้เราก็ไม่ได้เช็คราคาซะทีเดียวเชียว เดี๋ยวเรามาลองอ่า Giant Pine ก่อน อ่า อยู่ตรงไหนเอ่ยแป๊บนึงเก็บไปแล้วสิ นี่ไง อ่า เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักเท่าไหร่ดี น้ำหนักแค่ยี่สิบแปดก็ได้ โอ้โห ลูกใหญ่มาก น้ำหนักประมาณยี่สิบแปดกิโลนะ นี่คือเบาสุดนะสองล้าน อันนี้ถือว่าดีนะ เบิ่มๆเลย แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือแกรน ไอ้แกรนนี่อาจจะแพงกว่าก็ได้นะ อ่า นี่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  อ่า แกนวอลเคเนียเขาจะมีสามผลนะทุกคน เราเอาผลที่ถูกที่สุดก็แล้วกัน นี่นี่นี่ อันนี้นี่นี่ อ่า สามสิบกิโล สามสิบกิโลก็เดิมๆก็ถือว่า อืม ล้านหกเอ้ย ล้านสาม ถือว่าไม่แย่นะ อันนี้อ่ะ อันนี้ใหญ่ อันนี้ใหญ่ อันนี้เท่าไหร่ อ่า อันนี้สามล้านกว่า โอ้ ถือว่าโอเคเลย ราคาดี เดี๋ยวเรามาเช็คไอ้นี่ก่อนที่ก่อนที่เราจะปิดคลิปกันเรามาเช็คอันต้นนี้ดีกว่าทุกคนนี่ เท่าไหร่ แปดล้าน หกล้าน ห้าล้าน โอ้โห ราคาดีทุกอันเลยทุกคน โอเคทุกคน อี พี นี้ก็ต้องขอไว้เท่านี้ก่อนดีกว่านะครับผมทุกคน หากทุกคนชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะ แล้ว อี พี หน้าเราจะมาทำอะไรกันต่อ หรือเราจะมาปลูกอะไรดี แล้วพบกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ